พระราหู ทำมาจาก กะลาตาเดียวเอามาแกะได้ จะบอกวิธีการบูชาพระราหู ส่วนมากแล้วจะทำในเวลากลางคืน เพราะถือว่าเป็นวันเวลาแห่งพระราหู เพราะว่าพระราหูเป็นเทพนพเคราะห์ นพเคราะห์แปลว่าเก้า ประจำวันพุธกลางคืน ก็เริ่มในวันพุธหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว หรือในเวลาค่ำๆของถวายที่จะใช้ก็เป็นพวกของดำ เป็นคราด เป็นเงามืดนั่นเอง ของดำที่ถวายพระ ราหูมักใช้กันแปดอย่าง เพราะว่าเป็น เลขแปดเนี่ยก็หมายถึงพระราหู ก็เพราะว่าพระราหูเป็นเทพนพเคราะห์ องค์ที่แปดในจำนวนเก้าพระองค์ ของดำมีข้าวเหนียวดำ งาดำ ถั่วดำ ขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูนที่สีดำก็ที่ทำมาจากกะลานะ ที่เปียกปูนเนี่ยจึงได้สีดำไม่ต้องใส่สี กะลาไปเผานี่ เปียกปูนก็เป็นสีดำ เฉาก๊วย เฉาก๊วยนี่ดำเนี่ย เนี่ย เฉาก๊วยดำ องุ่นดำ หรือลูกว่าผลไม้ที่มีสีดำ ไข่เยี่ยวม้าด้วย เหล้าดำ ถ้าไม่ใช้เหล้าดำก็กาแฟก็ได้เนี่ย กาแฟ กาแฟก็เป็นของบูชาพระราหูเหมือนกัน ถ้าไม่มีเหล้าดำก็เป็นกาแฟ นี่ของที่บูชา นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นของหวานอื่นๆที่พอจะหาได้ แต่ก็มักจะมีทั้งหมดแปดอย่าง เอามาตั้งกลางแจ้ง จุดธูปแปดดอก บอกกล่าวท่องพระคาถา แล้วก็ระลึกถึงคุณพระ รัตนตรัย คุณบิดามารดา และคุณครูบาอาจารย์ และพระ ฤาษีผู้ทรงคุณ และ อสุริ อสุรินทราหู เป็นที่สุด ขอจงอวยพรแก่ข้าพเจ้าผู้กระทำบวงสรวงนี้ จากนั้นปรารถนาสิ่งใดก็บอกกล่าวไป หากสำเร็จตามที่มุ่งหวังแล้ว ก็ควรทำบุญใส่บาตรอุทิศให้ครูบาอาจารย์และองค์ พ่อพระราหู ด้วยบูชา ทำบุญอุทิศให้ด้วย ก็จะเกิดลาภผลยิ่งขึ้น